สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี วันนี้เราจะมารายงานข่าวประจำสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์ คงสุจริต สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ได้มอบหมายให้ นายดุลยสิทธิ์ ประชาชัย และนางลัดดา เจือมประโคน พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี ครั้งที่ สามสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสหภาพแรงงานไทยบริดจสโตน ณ อาคารอเนกประสงค์ ตึกบริษัทไทยบริดจสโตนจำกัด อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี โดยมีนายมาสถานประคอง เป็นรองประธานฝ่ายบริหารและกิจกรรมของสหภาพแรงงาน การประชุมตามระเบียบวาระการประชุม รวม แปด วาระ โดยการประชุมเป็นไปตามระเบียบวาระการประชุม และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน ได้กล่าวแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง การส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง และระหว่างลูกจ้างด้วยกัน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์ คงสุจริต สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้ประชุมสำนักงานประจำเดือนครั้งที่ สิบเอ็ด ทับสองห้าหกสาม เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย และติดตามผลการดำเนินงาน การประเมินมาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงาน สู่ความเป็นเลิศ ประจำปี สองห้าหกสาม ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ค่ะ แล้วนี่ก็คือสรุปรายงานข่าวประจำสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระบุรี ได้ทางช่องทางนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ